สวัสดีครับ ครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะฮะอยู่ที่สวนพ่อเลี้ยงศรีทน ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือไม้ฮวงหัวลี่นะฮะไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วก็สวนนี้เรามาหลายรอบแล้วนะครับพ่อเลี้ยงศรีทนรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมนะชื่อนายศรีทนทิทิยะ อยู่จังหวัดลำพูนได้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ได้มาอยู่ 5-6 ปีแล้วครับผม
ตอนนี้ ปลูกไปกี่ต้นครับ
ปลูกไปอยู่ 5,000 กว่าต้นครับผม
โอ้5,000 กว่าต้น
ครับ
พ่อเลี้ยงครับ 5,000 กว่าต้นนี่ประมาณราคาขั้นต่ำนะครับท่านผู้ชมราคาขั้นต่ำเนี่ยตีแค่ต้นละหมื่นเนี่ย 5,000 กว่าต้นก็ตกประมาณ50 ล้านบาทนะฮะ50 ล้านบาทเนี่ยในพื้นที่เยอะนะครับ พ่อเลี้ยงศรีทนนี่มีหลายสวนเนาะกี่สวนครับ
ครับ 3 สวน 4 สวนเลย
3 สวน 4 สวน
ครับ
แล้วตอนนี้ก็โตแล้วด้วย
ครับโตแล้วครับ
โตขนาดนี้เลยท่านผู้ชมครับ นี่คือสวนที่ปลูกแล้วโตแล้วแบบนี้นะครับแล้วท่านเห็นไหมฮะข้างหลังอลังการมากตอนนี้ มันจะเป็นฤดูผลัดใบนะครับใบจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นมาฤดูฝนเนี่ยครึ
ครับผม้
มไปเลย
ครึ้มไปเลยนะครับ
พ่อเลี้ยงศรีทนครับใครเป็นคนแนะนำให้พ่อเลี้ยงปลูกคนแรกเลย
อ๋อที่แรกเริ่มแรกมาก็คบกับพ่อเลี้ยงสารการ
ครับ
แนะนำให้ปลูกด้วยกัน
ก็ตอนแรกตัดสินใจนานไหมครับกว่าที่จะเริ่มปลูกเลยเนี่ย
นะครับ ก็นานอยู่ลองคิดศึกษาอยู่
นานอยู่ คิด อยู่
คิดอยู่ศึกษาอยู่ว่า
ศึกษาอยู่
พอดีก็มาเจอพ่อเลี้ยงสารการแนะนำว่าเอาปลูกด้วยพ่อเอาปลูกด้วยกัน
ยังไงก็ได้เงินแน่นอน
อย่างไรก็ได้เงินแน่นอน
ก็รู้ว่ามันแพงเนาะรู้ว่ามันแพง
ครับ ครับรู้ของมันแพงแล้วครับผม
รู้ว่ามันปลูกได้
ครับ
ของพ่อเลี้ยงสารการนี่คือพ่อเลี้ยงคิด
ครับพ่อเลี้ยงคิดแหละครับ
แล้วพ่อเลี้ยงคิดนี่เขาปลูกนี่ต้นขนาดนี้
ครับต้นขนาดนี้แหละครับใหญ่แล้ว
ทั้งนั้นเลย ขนาดนี้ทั้งนั้นเลย
ครับผม
เยอะนะครับเป็นหมื่นกว่าต้นเลยนะ
ครับ ไปหมื่นกว่าต้นนะพ่อเลี้ยง
ตัวนั้นเนี่ยโอ้โหอลังการท่านผู้ชมอลังการมากผมจะบอกเลยว่าต้นที่โตๆนะอยู่ในเวียดนามเนี่ยอยู่ในเวียดนามเนี่ยผมเคยไปเจอต้นที่โตๆใหญ่ๆนะ
อลังการ
คนอบขนาดเนี้ยอายุ18 ปีต้นละ2 ล้านบาท
โอ้โห
คราวนี้ต้นละ2 ล้านบาทขายไปเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
2 ล้านบาทต้นนั้นถ้าสมมติว่า ต้นละ2 ล้านบาทเนี่ยของพ่อเลี้ยงศรีทนกี่ต้นนะ
5,000 กว่า
5,000 กว่าต้นท่านผู้ชมอันนั้นต้นเดียวนะ แต่ถ้า 5,000 กว่าต้นนี่มหาศาลเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นมันไม่มีพืชชนิดไหนที่มีอนาคตมากกว่านี้แล้วนะฮะสำหรับท่านใดที่มองเห็นแล้วสนใจที่จะอยากสอบถามข้อมูลเนี่ยสอบถามข้อมูลพ่อเลี้ยงศรีทนได้ไหม
ครับผม
ขอความรู้ขอความรู้ขอประสบการณ์จากพ่อเลี้ยงศรีทนเบอร์โทรครับผม
ครับผม 0658192873
ครับพ่อเลี้ยงศรีทนนี่ธุรกิจเยอะนะฮะหลายๆนั่นเลยแล้วต้นกล้วยที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยคืออะไรครับพ่อเลี้ยง
อันนี้กล้วยหอม
กล้วยหอม
ครับ
พ่อเลี้ยงกล้วยหอมนี่มันทำเงินได้ดีไหม
มันก็ช่วงหนึ่งมันก็พอได้อยู่
ครับ
พอดีอยู่ได้อยู่เลี้ยงคนงานมาครับได้หลาย
หลายล้านหลายล้านบาท หลายล้านบาท
ปีนี้ได้เป็นล้านกว่า
ถือโอ้โหปีนี้ได้ล้านกว่าบาท
ครับผม
ล้านกว่าบาทท่านผู้ชมดูนะนี่ล้านกว่าบาทเดี๋ยวเราเดินคุยนะ
ครับครับผมครับผม
ขออนุญาตเดินคุยล้านกว่าบาทนี่นะครับ
ครับครับครับผม
หมายความว่าพ่อเลี้ยงศรีทนเนี่ย เราสามารถปลูกกล้วยนี่แซมได้
ครับแถมได้ครับ
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองครับผม
อู้แพงมากนะ
ครับ
ได้เงินตั้งล้านกว่าบาท
ครับผม
ล้านกว่าบาทเนี่ยเวลาเราปลูกกล้วยหอมทองแทรกเข้าไปในสวนไม้ฮวงหัวลี่ก็คือเราจะดูแลไม้ฮวงหัวลี่ด้วย
ครับดูแล
โตไปด้วยกัน
ครับโตไปด้วยกันครับเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่น้ำอะไรมันก็ได้กินด้วยกันหมด
อ๋อ ครับแล้วมันเอื้อกันไหมหมายความว่ามันเอื้อกันทั้งสองอย่างไหมมันโตด้วยกันทั้งสองอย่างไหม
ครับเอี้ย ครับโตทั้งสองอย่างเลยครับผม
กล้วยก็ได้ผลผลิต
ครับผมกล้วยก็ได้ผลผลิต ไม้พยุงเราก็ได้ ผลิตด้วย
ตอนนี้ถือว่าปลูก กล้วยนี่เอาลงละเอาออกละ
ครับผมกล้วยล้มครับจะล้มแล้วครับล้มกล้วยแล้วครับ
ล้มละได้ตังค์ไปหลายล้านบาทแล้วล้มแล้วนะครับเพราะว่า 2-3 ปีแรกนี่ยังมีรายได้
ครับ ครับผม ครับ
หลายๆท่านถามว่าอยากมีรายได้ตอนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ช่วงแรกมันยังไม่มีรายได้เนี่ยเราจะทำยังไงให้มีรายได้ปรึกษาพ่อเลี้ยงศรีทนนู่นนะครับขออนุญาตไปดูที่มันยังเหลืออยู่กล้วยมันเป็นยังไงลักษณะนะครับ
ครับผม ลักษณะนี้
ขอดูนิดนึงให้เป็นวิทยาทานกับเกษตรกรที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ที่อยากจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยแล้วอยากจะปลูกกล้วยด้วย นี่ครับโตๆทั้งนั้นเลยพ่อเลี้ยงโหมันไม่ได้ธรรมดาเลยนะอันนี้ที่ห่อไว้นี่คือกล้วยใช่ไหม
ครับครับกล้วยครับผมครับที่ทำให้
กล้วยหอม ตัวนี้เลยนะที่ขาย
ครับนี่แหละที่ได้ขายครับผม
ครับแล้วต้องห่อทำไมฮะ
อันนี้ห่อนี่พอทำให้ทำไอ้สีผิวมันจะสวย
อ๋อไม่ให้มันกระทบกระเทือน
ว่าความไม่ให้กระทบกระเทือนครับผม
ไม่ให้มันช้ำ
ไม่ให้มันช้ำเวลาตัดเราก็ต้องหาไอ้ตัวผ้าอะไรรองไว้จะให้หน่วยมันช้ำ
อ๋อ ครับยากไหมฮะ กล้วยนี่ปลูกยากไหม
มันแต่ปลูกนี่ไม่ยากแต่ปฏิบัตินี่ไอ้ต้องถนอมหน่อยถ้าเราตัดนี่มันต้องตัดต้องว่าเอาตัวใดรองไอ้ผ้าห่มอะไรรองให้กลัวมันช้ำ
ครับ ครับแล้วนี่นะครับก็คือผลที่หลังจากที่ปลูกกล้วยมาท่านผู้ชมเราปลูกกล้วยดูแลกล้วยมาเรียบร้อยปุ๊บ ตัวนี้สิ่งที่ได้เห็นเลยนะครับอันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่เลยเนี่ยแล้วของแพงๆเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
ไม้ ครับผม
พ่อเลี้ยง มีคนสนใจปลูกตามพ่อเลี้ยงไหมตอนเนี้ย
ก็มีบ้างครับผม แต่บางถามบางคนก็ยังว่านะรอก่อน
มีบ้าง
รอลองดูนี่ก่อนมันจะได้ขายหรือเปล่าอย่างเงี้ย
รอพ่อเลี้ยงขายก่อน รอพ่อเลี้ยงขายก่อน
ได้
ก็รอกันไปนะรอกันไปแต่เราไม่รอนะ
ครับครับปล่อยเขารอครับผม
เขารอแบบแต่เวลารอหยุดได้ด้วยเขารอเขาก็จะหนุ่มอยู่อย่างเงี้ย
ครับ อันนี้พี่อ๋อยนะฮะอีกสวนหนึ่งอีกท่านหนึ่งที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเยอะเยอะเลยนะครับ
<laughs>
เอาถามพ่อเลี้ยงจริงๆ ตอนนี้ถ้ามีทุนเพิ่มมีที่ดินเพิ่มพ่อเลี้ยงจะปลูกเพิ่มไหม
ปลูกเพิ่มครับผม
อันนี้คือจากคนที่ปลูกมาแล้วนะท่านผู้ชมปลูกมาแล้ว
ครับผม ถ้ามีเนื้อที่เยอะถ้ามีเงินเยอะก็จะปลูกอีกอ่ะ
ปลูกอีก
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังขยายปลูกอยู่นะถ้ามีโอกาสเนี่ยปลูกแน่นอน
ครับผม
เนี่ยนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นสวนจริงๆสภาพสวนจริงๆที่เป็นแบบนี้พอล้มกล้วยลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอ้ต้นที่มันยังไม่โตเท่าเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะโตขึ้นอีกท่านผู้ชมดูนี่นะฮะผมอยากให้ดูใบนะ อันนี้คือลักษณะใบที่หลายๆท่านอาจจะติดตามคลิปมาแล้วไม่เคยเห็นใบแบบชัดๆเดี๋ยวมาดูนะ อันนี้มันจะมันเลื่อมเลยนะครับมันเป็นไม้สกุลพยุง อันนี้เป็นไหหลำหรือเวียดนามครับที่ปลูก
ให้ลำ
อันนี้ไหหลำนะ
ครับผม
ก็ไหหลำหรือเวียดนามก็เราซื้อราคาเดียวกันนะฮะหงมู่นะครับเราซื้อราคาเดียวกันเลยใบมันก็จะใบมันเลื่อมแล้วก็หนานะครับมันจะหนากว่าพยุงไทย
ครับผม
ใบมันใบเลื่อมใบหนาแล้วการเจริญเติบโตเนี่ยโตเร็วกว่าพยุงไทย
ครับผม
นะครับ ฝั่งนู้นก็ปลูกสวนนี้ปลูกเท่าไหร่ครับเฉพาะสวนนี้
ขวดนี้มันจะตกอยู่500
500อ๋ออันนี้คือ500ต้นหมดนี่ อู้ 5,000 ต้นนี่ก็ต้องใช้สวนเยอะนะฮะใช้พื้นที่เยอะเลย
พื้นที่มีอยู่4ที่
ครับ4ที่
ครับผม
ก็สุดยอดนะครับถือว่าเดี๋ยวพ่อเลี้ยงเรามาดูฝั่งนี้
ครับผม
เดินพาไปชม ดูอยากให้พาไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ฝั่งนั้นมันจะไม่มีกล้วยไง
ครับผม
ผมอยากให้เห็นว่าสภาพนะครับท่านผู้ชมสภาพที่มันเป็นกล้วยแบบนี้ แต่ความสูงนี่คือได้เลย ความสูงนี่แบบนี้เลย
ครับผม
สุดยอด พ่อเลี้ยงแบบนี้ตายไหม
ไม่ตายครับไม่ตาย
อันนี้คือมันโดนแล้วฮะ
อันนี้มันโดนแมงเจาะไง
อ๋อโดนแมงเจาะ
แมงเจาะเลยนี่มัน
ล้มลงแต่ก็ไม่ตาย
ลง ไม่ตาย
ขึ้นไปเหมือนเดิม
ขึ้นไปเหมือนเดิม
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตัวนี้มันก็จะตามมาตามต้นอื่นไปติดๆนะครับ
ครับผม
แสดงว่าอัตราการรอดนี่ดีมากไม่ค่อยตายใช่ไหม
ครับไม่ค่อยตายครับผม
อ้าวมาดูตรงนี้นะครับอันนี้ ทีมงานกำลังทำอะไรครับเนี่ย
รดน้ำครับผม
รดน้ำท่านผู้ชมดู เล่นกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่พ่อเลี้ยงสีโดนรดอย่างนี้เลยรดบ่อยไหม
บ่อยครับผม
รดบ่อย
ครับ
ยิ่งเห็นมันโตอย่างนี้ยิ่งอยากรดนะ
ครับยิ่งใจดี
น่าใจขึ้น
ใจขึ้นละ
<laughs> ใจขึ้น
<laughs>
นี่นะครับรดน้ำกันอย่างนี้เลยโอ้โห สุดยอดเลย เนี่ยถ้าทำจริงๆให้มันเป็นเงินมันก็เป็นเงินนะครับท่านผู้ชมทำให้มันเป็นเงิน ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าไม่มีไม้ชนิดไหนที่มันแพงเท่าตัวนี้แล้วนะฮะแล้วดูเป็นทิวเป็นแถวสวยงามมากนะครับอันนี้น่าสนใจ รดบ่อยไหมครับ บ่อยเนาะ ปุ๋ยที่ใช้นี่คือปุ๋ยยังไงฮะ
อันนี้ผมใช้ไอ้ไก่ก่อน
ขี้ไก่แกบ
ครับไก่แกบครับผม
ขี้ไก่แกบแล้วมันก็เขียวดีนะ
ครับผม
ดูท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ใบมันเป็นฤดูทิ้งใบนะฮะช่วงนี้แต่ว่าถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยครึ้มเลยนะหญ้าก็ไม่ค่อยขึ้น
ครับ
สวยสวยมาก โอ้โหอย่างนี้เลย
เนี่ยผมอยากให้ทำเอาหน่อกล้วยออกหมดแล้วผมก็จะทำใหม่
ครับ
จะไล่รีบ
แต่งให้สวยเลย
ครับจะแต่งให้มันสวย
ขออนุญาตมาดูงานได้ไหม
ได้ครับผม
อ๋อ เบอร์โทรอีกครั้งครับ
ได้เบอร์โทร 065-819-2873 ครับผม
อันนี้เบอร์โทรพ่อเลี้ยง
ถ้าพี่น้องใครสนใจเกษตรกรสนใจก็ติดต่อได้เลยครับผม
ศรีทนไม่คิดตังค์ใช่ไหมครับ
ไม่คิดครับผม
ขออนุญาตมาดู
ครับขออนุญาตมาดูได้เลยครับผม
<laughs> เยี่ยมมากครับสุดยอด เป็นวิทยาทานนะครับให้เกษตรกรได้มีทางเลือกใหม่ๆ ถ้ามาดูหลายๆท่านสงสัย อยากเห็นของจริงอ่ะไม่กล้าปลูกอ่ะอยากเห็นของจริงมาดูของจริงได้เนี่ยท่านผู้ชมทุกวันเนี่ยที่ทำมาเนี่ยคิดว่าคิดถูกหรือคิดผิดครับ
แต่บางครั้งตอนแรกเอ๊ะเราจะผิดหรือจะถูกหรือเรามาทำไหมอย่างนี้มันจะได้ขายเมื่อไหร่ คิดไปคิดมาไปดูว่าเขาว่าดี เห็นศึกษามาดีก็โอ้เอา
แล้วมันโตไวอย่างที่คิดไว้ไหมตอนแรกคิดว่ามันจะโตไวขนาดนี้ไหม
ก็มาปลูกมันโตไว ครับ ครับ ครับผมแต่ตอนแรกผมยังคิดว่ามันจะใหญ่เมื่อไหร่มันจะโตขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็ทำอย่างเงี้ยโอ้พอเห็นแม่โอ้มันแค่5-6 ปี 4-5 ปีมันใหญ่แล้ววะ
ขนาดนี้
ขนาดนี้แล้วครับผม
ถึงบอกว่า10 ปีมันขายได้จริง
ครับ10 ปีได้ขายได้จริงๆครับผม
ขายได้ครับ แล้วแต่ละต้นผมบอกท่านผู้ชมนะครับท่านผู้เลี้ยงเคยเจาะดูหรือยัง
ยังเลย
ยังไม่ทดสอบ
ครับ
แต่บอกเลยนะครับว่าแปลงที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยของพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยเจาะดูนะครับมีแก่นเกือบทุกต้นนะ
ครับ
คือมันเยอะมาก ต้นขนาดนี้คือมีแก่นแล้วนะครับสายพันธุ์ของเรานี่เป็นสายพันธุ์จากหงมู่มีใบรับรองสายพันธุ์ใช่ไหม
ครับผมมีรับรองเรียบร้อยครับผม
สรุปแล้วคือเป็นพยุงถูกกฎหมาย
ครับถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายทุกต้นนะท่านผู้ชมเราไม่ได้ไก่กาเอาแบบเป็นก้าเถื่อนก้าอะไรมาปลูกนะฮะตัวนี้ส่งออกได้ทุกต้นเพราะขึ้นทะเบียนกับไซเตสเรียบร้อยนะครับไซเตสประเทศไทย วันหนึ่งตัวนี้ก็จะต้องเป็นสถานที่ดูงานแน่นอน
ครับผม
ผมว่านะเดี๋ยวทางภาคราชการ ทางหลายๆหน่วยงานเนี่ยเห็นว่าพ่อเลี้ยงศรีทนปลูกประสบความสำเร็จเนี่ย ก็ต้องพามาดูแหละ
ครับผมครับ
นะแต่ก็ยังก็ดีนะครับก็ดีมันจะเป็นผลประโยชน์ของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยให้ได้รับข้อมูลจริงนะครับให้ทำการเกษตรให้มันปลูกของแพงอ่ะให้มันมีเงินนะครับมีเงินมีรายได้ที่ดีขึ้นจากเดิม พ่อเลี้ยงศรีทน ชื่นใจไหมฮะเห็นแบบนี้แล้ว
โอ้ชื่นใจครับผม
หายเหนื่อย
หายเหนื่อยแล้วครับ
หายเหนื่อยเลย
ครับ
ผมมาดูเนี่ยผมก็ชื่นใจนะ ผมส่งเสริมให้ปลูกแล้วผมเห็นเกษตรกรไทยยิ้มได้แบบนี้นะครับผมก็มีความสุขนะเกษตรกรยิ้มได้แบบนี้และยิ้มได้แบบไม่ธรรมดานะครับ 5,000 ต้นเนี่ยเป็นเงินขั้นต่ำสุดเลยคือ50 ล้านบาทถ้า50 ล้านบาทมาจริงๆนี่พ่อเลี้ยงศรีทนคิดว่าโอเคไหมฮะ
โอเคครับผม
ถูกใจละ
ครับถูกใจ มั่นใจ
มั่นใจมันได้จริงๆนะครับมันได้จริง
ครับได้จริงๆ
ปลูกได้จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้นะครับมันไม่ใช่วิมานในอากาศนี่คือต้นจริงๆเนี่ยพ่อเลี้ยงศรีทนจับดูนี่มันของจริงนะ
ครับของจริงครับผม
มันจับได้จริงๆแล้วถ้าท่านอยากมีเงินออมในอนาคตนะครับเขาเรียกว่าประกันรายได้ตอนเกษียณของท่านทุกคน บางท่านหลายๆท่านนะครับ ยังตอบไม่ได้ด้วยซ้ำว่า10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีรายได้จากตรงไหน เราจะมีหลักประกันอีก10 ปีข้างหน้ายังไงนะครับหรือจะรอ เงินเดือนคนแก่คนชราเดือนละ600นะครับถ้าใครจะรอเดือนละ600ก็ไม่ต้องปลูกนะ
ไม่ต้องปลูกแล้ว
แต่ถ้าใครจะอยากได้เงินเยอะกว่า600เนี่ยอยากปลูกเนี่ยเอาแค่ต้นหนึ่งนี่ก็เกินเงินเดือนไป ตั้งปีหนึ่งแล้วนะครับ
ตั้งปีละทั้งปีแล้ว
ทั้งปีแล้วนะฮะ2 ปีด้วยซ้ำ
ครับ <laughs>
<laughs> ต้นหนึ่งนี่เท่ากับเงินเดือน คนชราเนี่ย2 ปีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ มันสำคัญมากนะอยู่ที่มุมมองความคิด พ่อเลี้ยงศรีทนเนี่ย หาข้อมูลนะไม่ใช่อยู่ๆมาพ่อเลี้ยงศรีทนเนี่ยจะมาปลูกเลย ก็ค้นเหมือนกันค้นข้อมูลมาฟังจากตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นไปดูของพ่อเลี้ยงคิดไปดูมาไอ้ที่ปลูกกล้วยหอมนี่พ่อเลี้ยงคิดก็ปลูกก่อนนะฮะพ่อเลี้ยงคิดปลูกก่อนพ่อเลี้ยงคิดก็พาหาเงินนี่หลายล้านบาทนะครับหลายล้านบาทแล้วพ่อเลี้ยงคิดก็แนะนำให้ปลูกตัวนี้พ่อเลี้ยงศรีทนก็เอาเลยนะครับผมเป็นคนมาส่งต้นกล้านะตอนนั้นนะจำได้
ครับ ครับ ครับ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 ใช่ครับ
ผมเป็นคนมาส่งต้นกล้าเองนะก็มีใบรับรองสายพันธุ์ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายส่งออกได้ทุกต้นพ่อเลี้ยงศรีทนสุดท้ายนี้อยากให้พ่อเลี้ยงศรีทนเนี่ยฝากถึงเกษตรกร ทางบ้านครับตัวนี้น่าปลูกไหม
ครับขอเชิญให้พี่น้องดูว่าดูนี่เขาทำจริงเอามาปลูกจริงได้รายได้
ฟันธงเลย
เราก็หวังนานๆเราเป็นบำนาญว่างั้นเถอะ ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรเราอย่าไปรอว่ากูรอให้พวกนี้มันขายไปก่อนแล้วกูจะปลูกแล้วมันไม่ทันเขาแล้วครับผม
ไม่ทันครับเดี๋ยวจีนเข้ามา
ครับ จีนเข้ามาเหี่ย พวกเราก็จะอดกันนะครับผม
จีนเข้ามาปลูกเองเข้ามาก่อนละ
ครับ ครับ
จีนทุนเยอะไงเดี๋ยวเขาก็มาซื้อที่ใช่ไหมมาซื้อที่หรือว่าเขามาเช่าที่
ครับผม ครับผม
หรือใช้นอมินีคนไทยมาปลูก
นะเราเป็นคนไทยแท้ๆจะให้เขามาเช่าที่ปลูกเอาเงินตั้ง10 ล้านพันล้านออกจากประเทศไทยเราต้องเชิญขอเกษตรกรทุกคนที่สนใจ
ใช่
ให้มาปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยครับผมถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ว่าแบบพยุงไทยเรานี่นะทุกวันเนี่ยเขาก็ลักลอบตัดเอา
ครับ
แต่เขาจะปลูกไอ้ชงไอ้อย่างนี้ชงไม่ได้ ประเทศไทยเราเขาไม่ให้ เดี๋ยวนี้ว่าเดี๋ยวนี้เราต้องคิดว่า ไม้พยุงพวงหัวลี่เนี่ยเราอ่ะตังหมู่คุณโต้งเนี่ยเพื่อนมาส่งเสริม ให้เราปลูกเราก็คิดเอาว่า เราจะอยู่รอไปให้เขาขายไปก่อนแล้วกูก็จะมาปลูกมันไม่ทันแล้วครับผมนะ
ไม่ทัน ไม่ทัน
ไม่ทันกินแล้วครับ ขอเชิญนะครับเกษตรกรทุกคนที่สนใจอยากจะดูงานก็มาดูที่สวนผมก็ได้ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าปลูกยังไงทำยังไง อย่างนี้แหละเราก็ขอเชิญเลยเชิญมาดูได้เลยครับผม
เอา พ่อเลี้ยง ศรีทนครับอย่างนี้ดีกว่า ขอเป็นเวอร์ชันภาษาเมืองครับเอาภาษาเหนือภาษาเมือง
ภาษาเมืองเขานี่เนาะ
เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นคนเมืองคนเหนือเนี่ยถ้าอยากจะเห็นไม้ชนิดนี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดลำพูนเนี่ยมาจะไดครับ
เขาคนเหนือ ครับ ครับ เอาไม้นี้มาจากคุณโต้งแนะนำเอามาจากไอ้ประเทศจีนมาเนาะ แล้วก็มาส่งเสริมมาโดยอันพ่อเลี้ยงสารการเนี่ยก็มาแนะนำผมอีกทีหนึ่ง ให้ว่าเขาช่วยเขาปลูกกันไหมฮวงหัวลี่กันนี่เนาะ
แม่นหน้าปลูก
หน้าปลูกหน้าเอานะประเทศเป็นโอ้โหประเทศไอ้จีนเป็นรวยกันแล้วนะ
รวยขนาดนะครับขายแป้งอ่ะ
รวยขนาดนะขายแป้งด้วยแล้วเราก็เอามาปลูกกัน
สำคัญคือมันปลูกได้ในเมืองไทย
ปลูกได้ในเมืองไทยครับมันจะว่าเรียกตี้ ปลูกที่ไหนก็ได้
ปลูกง่ายก็ครับที่ปลูกมานี่
ปลูกนี่ปลูกง่ายครับผม
ง่ายขนาดนัก <laughs> ง่ายเหลือกล้วยกัน
อดตาย ครับง่ายแหละกล้วยก่อนครับผม กล้วยเขายังดูแลได้กำอยู่
<laughs> กล้วยยังยากเลยนี่
ห่ออยู่
ไปห่อมันอยู่ฮั่น
อันนี้นี่เขา บ่ได้ห่ออันนี้เขาก็บ่ได้ห่อบ่ได้หยัง ยาเขาก็ยังบ่ได้พ่นฮอร์โมนเขาก็ยังบ่ได้พ่นมันเลย ปลูกไว้เอาขอแนะมันแนะนำว่าเอาขี้ไก่กับปุ๋ยใส่น้ำ
บ่มีอย่างเยอะเลยบ่มีอย่างเยอะเลย
บ่มีอย่างเยอะเลยครับ
เอาแค่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ
ครับผม
ขี้ไก่กับน้ำนี่ที่จริงบ่ฮื้อทุกวันก็ได้ฮื้อพ่องบ่ฮื้อพ่องมันก็ได้
ครับ ครับมันเป็น มันฮื้อพ่องก็ได้บ่ฮื้อพ่องก็ได้แต่ว่า เขาก็อินดูสงสารมันแล้วมันอยากกินน้ำเหมือนเราเนาะเขาก็ใส่เป็นบางครั้งเขาก็ใส่ให้มันพ่อง
มันหิว ถ้าแบบนี้ยิ่งดีครับยิ่งใหญ่เร็วเลย
ครับ ครับ ครับผม
สุดยอดสุดยอด
ครับ
ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้เลี้ยงศรีทนที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการหลายรอบแล้วนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนไกลขนาดไหนนะครับเราตามไป77จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่เราไม่ตามไปดูเกษตรกรนะฮะเราต้องไปติดตามเพราะเราเป็นคนส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยเขาฝากชีวิตไว้นะครับฝากชีวิตฝากอนาคตไว้ ถ้าไปปลูกอย่างอื่นก็ได้อย่างอื่นถ้าปลูกตัวนี้ก็ได้ตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้เนี่ยเรามั่นใจว่ามันทำเงินให้เกษตรกรได้จริงๆในอนาคตแล้วมันเป็นการทำการเกษตรที่ชาญฉลาดมากนะฮะการทำการเกษตรเนี่ยสุดท้ายตายที่ตลาดหมดทุกอย่างปลูกมาแล้วสุดท้ายต้องขายไงแล้วตัวนี้มันแพงที่สุดในตลาด
ครับผม
ถ้าเราปลูกของแพงที่สุดในตลาดแล้วเราผลิตตรงนี้ไปขายในตลาดนั้นถือว่าเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดที่สุดนะครับสำคัญก็คือต้องดูเรื่องกฎหมายด้วยนะฮะว่ามันจะต้องเป็นต้นกล้าที่ไม่ใช่กล้าเถื่อนนะ
ครับผมไม่ใช่กล้าเทียนครับ
ถ้าเป็นกล้าเถื่อนมันก็ต้องลักลอบเหมือนพยุงไทยอีกแหละ
ครับเหมือนเดียวกัน
ลักลอบถ้าลักลอบอีกก็เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอีก
เสียงคุกเสียงตาราง
ก็ไม่รู้จะเสี่ยงทำไมอันนี้พ่อเลี้ยงสุทนเนี่ยสามารถที่จะ ตัดไม้ตรงนี้ขุดไม้ตรงนี้แล้วขนไปที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยทุกที่มีเอกสารนี่
ครับผม
ถ้าไปเจอด่านถามว่า มีเอกสารไหมครับขอดูเอกสารหน่อยเรามีครบเอกสารครบทุกอย่างเอาไป จบนะฮะแบบนี้มันสบายใจนะผู้ชมไม่ต้องเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม